สวัสดีทุกท่านค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคน มาพบกับ Tantanchannel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าจะมาทำ Japanese Cheesecake นะคะ หรือว่าเค้กญี่ปุ่นนะคะ สูตรนี้รับรองว่าเนื้อเนียนนะคะ แล้วก็เด้งดึ๋งมากค่ะ มีแป้งเค้กค่ะ Ada tepung kek มีแป้งข้าวโพดค่ะ Ada tepung jagung มีนมสดค่ะ Ada susu seratus mililiter มีน้ำมะนาวค่ะ หรือว่าจะใช้เลมอนก็ได้นะคะ Air limau Atau nak guna air lemon pun boleh. มีครีมชีสค่ะ Ada cream cheese. ครีมชีสนี่ seratus lima puluh gram ya. มีเนยค่ะ Ada butter. Butter seratus gram. มีไข่ค่ะ Ada telur empat biji. มีกลิ่นวานิลาค่ะ Ada perisa vanila. มีน้ำตาลทรายค่ะ Ada gula. Gula seratus gram. Gula kalau biji besar sangat, kita blend ya. Kita mari tengok cara buat sama-sama ya. เรามาดูขั้นตอนแรกเลยค่ะ ตั้งหม้อนะคะ แล้วก็ใส่น้ำนะคะ Taruh air, biar air panas. ส่วนนี้เราจะมาตุ๋นนะคะ ใส่นมสดลงไปค่ะ Taruh susu. อัตราส่วนป้าจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ค่ะ ใส่เนยค่ะ Taruh butter. ใส่ครีมชีสค่ะ Taruh cream cheese แล้วก็เราคนส่วนผสมให้ละลายนะคะ Kita kacau bagi bahan yang kita taruh hancur. ให้ส่วนผสมละลายเข้าด้วยกันนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้าด้วยกันแล้วใช่ไหมคะ เนื้อจะเนียนเหมือนโยเกิร์ตค่ะ Bahan-bahan sudah hancur semua. Uh, dia nak macam yogurt ya. ค่ะ พอละลายหมดแล้วเรายกเลยค่ะ เราคนให้คลายความร้อนนะคะ Kita kacau ya, bagi sejuk, bagi hawa panas tak ada. คนค่ะ คลายความร้อนค่ะ ไม่อย่างนั้นถ้าเราไม่คนคลายความร้อนนะคะ เวลาเราใส่ไข่ ไข่ก็จะสุกได้นะคะ Belum kita nak taruh telur. Kalau krim kita ni panas, masa kita taruh telur, nanti telur kita masak ya. คนไปเรื่อยๆค่ะ พอส่วนผสมส่วนนี้เย็นตัวลงแล้วนะคะ เราใส่เฉพาะไข่แดงนะคะ Kita taruh telur merah saja ya. ใส่ทีละฟองค่ะ Taruh satu biji satu biji. ก็คนค่ะ ถ้าเกิดฟองไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรากรองอีกทีค่ะ ใส่ฟองสุดท้ายลงไปค่ะ ใส่น้ำมะนาวหนึ่งช้อนชาค่ะ Taruh air limau satu sudu teh น้ำมะนาวหรือว่าน้ำเลมอนนะคะ สามารถทดแทน cream of tartar ได้นะคะ สัดส่วนก็อัตราส่วนก็ใส่เท่ากันค่ะ เพิ่มความหอมด้วยกลิ่นวานิลลาหนึ่งช้อนชานะคะ Taruh perisa vanila satu sudu teh เค้กของเราจะได้มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ช่วยดับคาวของไข่แดงด้วยค่ะ เราร่อนแป้งเค้กกับแป้งข้าวโพดก่อนนะคะ Taruh tepung jagung dengan tepung kek. คนให้เข้ากันนะคะ เราคนให้ตัวแป้งละลายให้หมดก่อนนะคะ อย่าให้เป็นก้อนๆนะคะ โอเคค่ะ ละลายหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวส่วนต่อไปเราจะมากรองก่อนนะคะ ถ้าเรากรองนะคะ เค้กของเราจะได้เนียนๆนะคะ Kita tapis ya. เรียบร้อยค่ะ เราใส่น้ำตาลนะคะ ใครจะใช้น้ำตาลไอซิ่งหรือว่าถ้าไม่มีน้ำตาลไอซิ่งก็นำไปปั่นเหมือนป้าแบบนี้นะคะ เราใส่ทีละนิดนะคะ Kita taruh sikit-sikit ya, jangan terus taruh banyak. เราใช้สปีดปานกลางนะคะ ส่วนที่เหลือให้หมดเลยค่ะ เราตีให้ได้ยอดอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ นี่นะคะ เราตีให้ได้ยอดอ่อนๆแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เราใส่ครีมทีละนิดนะคะ แบ่งเป็นสามครั้งนะคะ ตอนที่เราตีไข่ขาวกับน้ำตาลทรายนะคะ เราห้ามใช้สปีดแรงนะคะ ไม่อย่างนั้นจะเกิดฟองอากาศเยอะมากค่ะ ใส่ส่วนที่เหลือให้หมดเลยค่ะ ส่วนนี้อร่อยมากนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เด้งดึงนะคะ เด้งดึงมากนะคะ ส่วนนี้ป้าทำขายนะคะ ใครจะทำขายก็คำนวณต้นทุนให้ดีๆนะคะ ป้าจะคำนวณให้ก็ราคาวัตถุดิบมาเลที่มาเลเซียกับไทยราคาคนละราคานะคะ ป้าจะคำนวณให้ไม่ได้นะคะ เพื่อนๆต้องคำนวณเองนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่พิมพ์กันนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครจะใช้พิมพ์แบบถอดออกได้นะคะ ให้พันกับฟอยล์ก่อนนะคะ กันไม่ให้น้ำเข้านะคะ ถ้าใครใช้พิมพ์ที่ว่าถอดไม่ได้ก็ต้องพันก็ได้ค่ะ แล้วก็เคาะเบาๆนะคะ เราไล่อากาศนะคะ ส่วนถาดรองพิมพ์นะคะ เราใส่น้ำค่ะ เราอบไฟบนล่างนะคะ แล้วก็ปิดพัดลมค่ะ ความร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ใช้เวลา เจ็ดสิบ นาทีค่ะ เค้กของเราสุกแล้วนะคะ เราตั้งให้เย็นตัวก่อนนะคะ แล้วก็เราค่อยแกะออกจากพิมพ์นะคะ Kek sudah masak, kita letak biar kek sejuk dulu baru kita buka eh. เรียบร้อยค่ะ ป้าแกะออกจากพิมพ์แล้วนะคะ จะเป็นนิชีสเค้กนะคะ ใครจะทำขายก็ได้นะคะ สูตรนี้ป้าขอบอกว่าป้าทำขายนะคะ ถ้าใครอยากให้หน้าของเค้กนะคะ สีเข้มกว่านี้นะคะ ก็สามารถเพิ่มเวลาได้นะคะ แต่ป้าต้องการเพียงเท่านี้นะคะ ดูนะคะ เด้งดึงมากค่ะ ป้าอยากให้ทุกท่านลองทำดูนะคะ ป้ารับรองว่าสูตรนี้อร่อยมากนะคะ เนื้อเค้กเนียนมากค่ะ นุ่มละลายในปากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เอกลักษณ์สำคัญของเจแปนิสชีสเค้กเลยค่ะ เด้งดึงมากค่ะ ฝากให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้ช่อง Tantanchannel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเรานะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการทำกับข้าวค่ะ พบกับเราได้ใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สลามอะลัยกุมค่ะ